สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาลินะคะ สวัสดียามเย็นค่ะ พี่ชีกับพี่เมอร์นะคะว่าออซอเฮ้ยหนาขึ้นมนเหรอลูก หนากระมนมนไหนขีตานะ ไปแล้วแม่พาเล่นไปไปเนาะแม่พาเล่น ไป สวัสดีพี่ๆเขาก่อนสวัสดีค่ะพี่เมอร์ครับผม สวัสดีค่ะพี่ชีค่ะไหนพี่ชีหน้าสวยๆมาให้พี่เขาดูซิลูกอ่ะแล้วหนูจะเดินวน เดินวนทำไมคะ พี่ชีคนสวยค่ะ อันนี้พี่เมอร์พี่เมอร์หนุ่มหล่อโอ้ยทำไมขี้อ้อนจังล่ะคะวันนี้ ทำไมถึงขี้อ้อนเป็นพิเศษจังเลยคะอ่ะหนูจะเป็นเมนแล้วเหรอคะลูก เป็นเมนแล้วเหรอ วัน วันวันตูตูทีทีโฟโฟบายบาย เอ้า โอ้ยเมื่อเอ้ย โอ้ย ลูกบอลลูกนี้ก็คือบ่เล่นกันละลูก พี่ชีเครื่องมันไม่ฟิตแล้วเหรอลูกเครื่องมันอืดหรอบ่คะ เจ๊ชีเครื่องอืดค่ะ อ๋อหนูไม่ใช่อืดนะคะหนูอวบอันเฉยๆค่ะหนูขี้เกียจวิ่ง ใช่ไหมเรามาดมจุดชิดจุดชิดหน่อย มันเหม็นเหรอหรือยังไงลูก มันเหม็นหรือมันกินอะไร โอ้ยมันน่าจะเหม็นเลยเนาะฝืดปะเนี่ย มันกินขี้หมูนะลูก จุ๊บหน่อย ทำไมพี่ชีขี้อ้อนจังเลย ขี้อ้อนเหมือนตอนเธอมีลูกเลยอ่ะ อันนี้ก็ทั้งยานลูกบอลหาย อันนี้ก็ขี้อ้อน อ่อนคักเด้ตัวนี้ ดูดิ เอาลูกบอลเดีย เอาพี่ชี อย่าฟาวอย่าฟาวกระโดดลูกอากาคอยใดน้ำกันนะเตรียมตัวด้า พี่ชีด้า พี่มาด้าหนึ่ง สอง สองนะ สาม โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนสวยพี่เมอร์ก็ให้ชีต้าเล่นด้วยนะลูก เล่นน้ำกันตัวลูกเล่นน้ำกัน เล่นน้ำกันตัวอยู่น้ำกันเนาะมันบาชิตา อยู่ด้วยกันเขาก็เล่นด้วยกันสิเธอวันนี้เธอไม่ลงน้ำอีกใช่ไหมพี่เมอร์ไม่ลงน้ำแล้วใช่ไหมลูก เดี๋ยวแม่จะโยนให้โยนโยนโยนค่ะไม่โดดบ่โดด บ่กระโดดหรอกลูกคนสวยบ่กระโดดค่ะ เตรียมตัวนะ หนึ่งพี่เมอร์สอง ชี สามไปแล้ว ตึงโอ้ยติดปากพอดีกลับรถ พี่เมอร์ก็ให้พี่ชีเล่นด้วยหน่อยสิลูก พี่เมอร์ไปเอาลูกเหลืองไปลูกส้มก็ให้เจชีหน่อยเร็ว โอ้ โอ้ยจะเป็นอีหยังกันเด้ สองพนอเนี่ย มันเป็นจังไดล่ะลูกแม่ถามเนี่ย ฮะ ฮะ แล้วหนูก็ไปทับหนูสิโอ้โอ้ อ่ะเดี๋ยวแม่โยนให้ดีกว่าเนาะ บ่กระโดดนะพี่เมอร์บ่กระโดดนะลูก อ่ะพี่ชี้บ่กระโดดนะคะอ่ะหนึ่งสอง จองจองจองค่ะ ยังไม่สามเลย ไปอ้ออ้ออ้อ ว้ายเจชีได้แล้ว จอด เฮ้ย เจชีเป็นเมนว่ะ เจชีเป็นเมน ชีเป็นเมนใช่ไหมโอ้แม่ก็ว่าอยู่ทำไมหนูอ้อนจังเลยอะลูก โอ้โหสาวสวยแม่เป็นเมนแล้ว เป็นเมนแล้ว อ๋อไอที่หนูเมื่อคืนหนูร้องนี่คือเลือดออกใช่ไหมคะ ที่หนูร้องอ่ะ โอ้ ว่าอยู่ทำไมเจ๊ชีเครื่องอืดเป็นผิดปกติจังเลยแล้วแถมขี้อ้อนเป็นรู้สึกว่าอาการแบบแปลกๆเฮ้ยหนูเป็นประจำเดือนโอ้ เราเป็นสัตว์ใช่ไหมลูก พี่เมย์จะเป็นพ่ออีกแล้ว พี่เมย์จะเป็นพ่ออีกแล้วเหรอ โอ้ยบักปากกว้างนี่จะเป็นพ่อแล้ว ปากกว้างจะเป็นพ่อแล้วเหรออะไรวะเนี่ยหน้าขี้กระโปกโลกเนี่ยจ้าจ้าโอ้ยจ้าแม่รู้ไม่เป็นไรไม่อยู่กับหนูน่ะเดี๋ยวแม่มานอนเฝ้าเหมือนเดิมนอนเล่นกับหนูเหมือนเดิมเนาะแล้วแม่ก็ทำคลอดให้หนูเหมือนเดิมเนาะโอเคไหม โอ้เดี๋ยวแม่มานอนเฝ้า คลอดแล้วแม่ก็จะมานอนกับเด็กๆด้วยโอเค เอามานอนเฝ้าเหมือนวันนั้นแหละยุงกัดกับยุงกัดน้ำกันน่ะแหละลูก ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวนะว่าบอลหาย <laughs> รู้แล้ว <laughs> รู้ตัวอย่างว่าบอลหาย ถ้าบอลหายนะคะคนสวย ไหนก็ไม่ต้องเล่นก็ได้ลูกถ้าการไม่ดีก็เดี๋ยวแม่จะโยนให้เมอร์แล้วก็ให้เมอร์วิ่งแล้วเราก็มา หยอกกันดีกว่าเนาะอ่ะเอาไปเมอร์ไปชีต้าไม่ต้องมาไปมาชีต้าต้าต้า ตามมาหาแม่ โอ้เตรียมตัวแล้วนะคะ เตรียมตัวรับหลาน น่าจะอีกสักพักก็น่าจะผสมกันเอง เพราะว่ารอบที่แล้ว เขาก็ผสมกันเองนะคะ มาเห็นอีกทีแบบ เขา มีซัมติงกันแล้ว เด็กๆนะคะ แล้วก็ตอนคลอดก็ ยังไม่รู้ว่ากำหนดคลอดวันไหน เพราะว่าไม่รู้วันที่เขาผสมแน่ชัดนะคะ ทีนี้ก็เปิดดูกล้องบ่อยๆนะคะ วันนั้นเพราะว่าแม่ไม่อยู่ เปิดดูกล้องอีกที เอ้า ลูกออกมาแล้วตัวหนึ่ง ออกมาหนึ่งตัว เตรียมเลย แต่ว่าเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว ก็เลยแพ็คของจากบ้านมาหาเด็กๆ ออกได้9ตัวเลยเนาะ ตัวเมีย1ตัวผู้8 <laughs> ใช่ไหม เลิศหลาย แม่ลูกดก ค่ะวันนี้เดี๋ยวพี่ชีขี้อ้อนวันนี้พี่ชีขี้อ้อนมากเลย ยังไงก็ฝากพี่ๆติดตามรับชม ช่อง Jacob & Maya ด้วยนะคะ ฝากดูพี่ชีเยอะๆนะคะ พี่ๆค่ะ โอ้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  ฝากดูพี่ชีเยอะๆค่ะ ฝากติดตามช่องติดตามดูคลิปพี่ชีด้วยนะคะ วันนี้พี่ชีลาไปก่อนค่ะพี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่มดสวัสดีครับ